กล่องลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ สวย 3-0 แล้วว่ะ เอาเรื่องอีกวินเดียวฮะ เอาละลุย ซึ่งเกมตัดสินเราทั้งสี่ก็ได้มากองกันที่ด่านซุ้มทางเข้า และเมื่อเกมเริ่มก็ว่าจะไปเปิดประเดิมโดยการขี่สกีไปทำศัตรูจมธรณีนั่นแหละ แต่กูโดดไม่ขึ้นไอ้ชิบหาย เลยได้วิ่งมาแทนเนี่ย และดูเหมือนตรงหน้าผมจะมีถึง 2 ส่วนอีก 2 น่าจะอยู่ข้างใน แต่ผ่านไปไม่นานศัตรูก็ถึงคราวอวสานลงไปแล้วถึง 2 คน แน่นอนว่าผมต้องวิ่งหาศัตรูที่เหลือ แต่จู่ๆก็จะกลายเป็นเหยื่อให้ไอ้หมอนี่ซะงั้น ผมเลยจำเป็นต้องพัน ice wall อ้อมตัวเอง แต่ไอ้เวรนั่นก็เจาะอยู่นั่นแหละ และแล้วผมก็เสร็จมันจนได้อดเฉิดฉายเลยไอ้ชิบหาย เลยต้องตัดภาพมาดูที่คุณทอฟฟี่เพื่อนในตี้ของเรา ซึ่งตอนนี้มันก็เหลือ 1-1 และดูเหมือนว่าคุณทอฟฟี่จะเจอไอ้เสลอนั่นแล้วนะครับ จากนั้นคุณทอฟฟี่ก็ได้พุ่งใส่ตามด้วยทอก้อนที่พกมาสาดไปด้วยเช่นกัน และแล้วไอ้เวรนั่นก็ไปหวั่นจนได้ สวย และเราก็ชนะ และคนที่ได้ MVP ในเกมนี้ก็คือ คุณต้องลองของเรานั่นเองฮะ สวย ดาวที่ 47 มาแล้ว อีกแค่ 3 ดาว แล้วก็จะไปถึงฝั่งฝันแล้วฮะ เอาละลุย นั่นไง ชนะได้ตาเดียว แพ้ละไอ้ชิบหาย อะไรวะเนี่ย เอาละครับไปกัน